รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
คนพิการไม่ต้องการเป็นภาระให้กับใคร พวกเขาพยายามที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง และพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ซึ่งกลไกที่ช่วยเสริมสร้างให้คนพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นั่นก็คือ การส่งเสริมให้คนพิการมีอาชีพ และมีศักยภาพ ซึ่งศุภวรรณ เฉยศิริ ตระหนักดีถึงความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้ขับเคลื่อนงานด้านคนพิการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คนพิการเกิดความเข้มแข็ง และเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
พี่เริ่มตั้งแต่การเป็นอาสาสมัครตั้งแต่ปี สามสิบ แล้วค่ะ สองห้าสามศูนย์ พอเริ่มทำก็เลยเริ่มเห็นถึงปัญหาของคนพิการนะคะ ปัญหาหลักๆที่สำคัญเลยก็คือคนพิการไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ ทำให้เขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ก็เลยมาคิดกันว่าเราจะทำยังไงดี เราถึงจะเพิ่มศักยภาพให้พวกเขาเนี่ย ได้มี ศักยภาพในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันมีรายได้กลับไป พอเขามีรายได้ปั๊บอะเสียงของเขาจะเริ่มดังขึ้น เขาจะกล้าขึ้น พี่ก็จึงไปหารือกับทางสมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทองอะค่ะ ว่าพี่อยากทำเรื่องของโครงการอาชีพ ก็จึงเป็นการรวมตัวกัน สาม องค์กรนะคะ ก็คือจะเป็น สมาคมคนพิการจังหวัดอ่างทอง แล้วก็สมาคมคนพิการภาคตะวันออก แล้วก็สมาคมสตรีพิการประเทศไทยนะคะ เพราะว่าพี่หวังว่าถ้าพี่ทำโครงการตรงนี้ค่ะ พี่มองว่าพี่สามารถต่อยอดโครงการตรงนี้มาเป็นอาชีพ
นอกจากศุภวรรณจะได้ทำหน้าที่วิทยากรถ่ายทอดความรู้ในด้านการตัดเย็บให้กับคนพิการแล้ว เธอยังได้เปิดร้านในจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือคนพิการ ซึ่งเป็นช่องทางสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนพิการ แต่นอกจากการส่งเสริมให้คนพิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยการสร้างอาชีพให้กับพวกเขาแล้ว ศุภวรรณยังขับเคลื่อนในเรื่องของความเท่าเทียมของสตรีพิการ ในบทบาทหน้าที่ของนายกสมาคมสตรีพิการประเทศไทยอีกด้วย
พี่ก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีกับน้องๆอีก สิบห้า คนนะคะ ในการจัดตั้งสมาคมสตรีพิการประเทศไทยขึ้น คือเราอยากทำเรื่องของสิทธิสตรีนะคะ แล้วก็เรื่องของ เพศสภาพ มันก็เลยจำเป็นว่าเออเรามารวมตัวกันก่อตั้งมาเป็นสมาคมเพื่อได้มาช่วยกัน แก้ปัญหาพวกนี้หรือช่วยกันเป็นที่ปรึกษาให้เขาว่าเวลามีปัญหาพวกอย่างเงี้ยเออเรามาช่วยกันคิดหลายๆหัวรวมกันว่ามันปัญหามันแก้ได้ไหมหรือเราจะไปเชื่อมต่อให้ใครช่วยแก้ปัญหาให้เขาทีพอพี่ออกมาทำงานเรื่องคนพิการพี่รู้สึกว่าตัวพี่อ่ะมีประโยชน์กับคนเยอะมากขึ้นนะคะแม้แต่ว่าคนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆจิ๊บจ้อยไม่สำคัญแต่ตัวพี่เองพี่คิดว่า พี่ภูมิใจอ่ะพี่ภูมิใจมากๆเลยแล้วพี่มีความสุขกับมันมากๆเลยถามว่าพี่จะทำต่อไปไหมพี่จะทำต่อไปค่ะ จะทำต่อไปจนสังขารพี่ไม่ไหวหรือว่าอายุพี่ไม่ไหวพี่แฮปปี้กับตัวพี่มากแล้วพี่รู้สึกว่าตัวพี่มีประโยชน์มากค่ะ
ความสุขที่แท้จริงของศุภวรรณคือการได้ทำงานเพื่อคนพิการ แม้เธอเองจะมีความบกพร่องทางร่างกาย แต่กลับไม่ใช่อุปสรรค วันนี้ศุภวรรณได้ทำให้ชีวิตของเธอมีคุณค่า พร้อมกับสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในตัวคนพิการคนอื่นๆด้วยเช่นกัน เพื่อให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามความพิการไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและภาคภูมิใจค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ห้า นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าจากสถานการณ์คนพิการไทยเมื่อเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองพบว่าคนพิการที่มีอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีจำนวน แปดแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนมีคนพิการที่ประกอบอาชีพจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสอง คนส่วนคนพิการที่สามารถประกอบอาชีพได้แต่ยังไม่ได้ประกอบอาชีพมีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง คนแจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์